ณโรงเรียนของชิกกี้และเอ็นเจในตอนพักกลางวัน จีปี้จีปี้จ้าป้าจ้าป้าดูบี้ดูบี้ดาบ้าดูบ้า
นี่ฉันพูดความจริงนะ เชื่อฉันไหมเนี่ย จริงๆนะ นี่นะคือเกล็ดเมดูซ่าของจริงเลย
เฮ้ยไม่เชื่อหรอกเอ็นเจขี้โม้
อ๋อคุณเอ็นเจ ฉันก็ไม่ได้อยากจะว่าอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าเมดูซ่าน่ะมันมีแค่ในหนังสือเท่านั้นล่ะค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีจริงๆ
เอ๋คุยอะไรกันอยู่หรอทุกคน
โอ้ยชิคเก้นก็นี่นะสิทุกคนไม่เชื่อนะว่าฉันได้เกล็ดเมดูซ่ามา พอฉันตั้งใจจะเอามาอวดแต่กลายเป็นว่าไม่มีใครเชื่อฉันเลยนะสิ
อ๋ออย่างนี้นี่เองสินะ
ใช
ก็ไม่แปลกหรอกที่คนอื่นจะไม่เชื่อนะแต่ว่าเนี่ยของจริงนะหัวหน้าห้อง
่
ก็อยากจะเชื่อแล้วค่ะ แต่ว่าฉันเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าค่ะ
โอ้ยชิกกี้เอ็นเจขี้โม้
หน่อยว่าไงนะ
ถ้าไม่เห็นตัวจริงฉันไม่เชื่อหรอก
ถ้าพวกเธออยากรู้จริงๆแล้วก็ว่าเมดูซ่ามีจริงไหม ฉันจะพาพวกเธอไปเจอกับตัวจริงเอง นักเรียนทุกคนจะได้เจอกับเมดูซ่าตัวจริง
เมดูซ่าเป็นสัตว์ประหลาดงูที่มีใบหน้าของมนุษย์ลำตัวช่วงล่างเป็นงูและเส้นผมของเธอก็เป็นงูเช่นเดียวกันเธอมีพลังมนตราที่แข็งแกร่งหากใครที่จ้องตาเธอคนคนนั้นจะกลายเป็นหิน
โอ้โหทุกคนดูสิ นี่นะเมดูซ่าตัวจริงเลยนะ ถ้าทุกคนอยากให้พวกเราเอาชีวิตรอดจากเมดูซ่าได้แล้วก็ ทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์เยอะๆเลยนะ เอาให้ถึง 3,000 ไลค์ไปเล
ใช่ใช่
ยยิ่งทุกคนช่วยกันกดไลค์เยอะ พวกเราก็จะมีโอกาสรอดจากเมดูซ่าเยอะเอาล่ะมาเช็คชื่อกัน
ใช่แล้ว
ใครที่มาแล้วให้พิมพ์คำว่าเมดูซ่า
เมดูซ่าเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปสบตานะ เดี๋ยวก็แข็งเป็นหินหรอก นี่ทุกคนอย่าไปเผลอสบตาเมดูซ่าเข้าล่ะ ไม่งั้นอาจจะแข็งเป็นหินก็ได้นะ
รีบกดไลค์และคอมเมนต์เร็วก่อนที่พวกเราจะกลายเป็นหิน
ใช่แล้วฉันจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ
ว้าย
ตอนนี้หนีก่อนดีกว่า
รอด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนในคลาสรูมวันนี้ ฉันจะมาเป็นตัวแทนคุณครูศรีสมรและวันนี้ทุกคนจะต้องปราบเมดูซ่า ซึ่งนักเรียนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเมดูซ่ามีความสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเป็นหินได้ นักเรียนทุกคนจะต้องกำจัดเมดูซ่าให้ได้ ถ้ามีนักเรียนคนใดคนหนึ่งสามารถกำจัดเมดูซ่าได้ จะถือว่านักเรียนทุกคนคือผู้ชนะ และเราจะมีตัวช่วยให้นักเรียน 3 อย่างในการเอาตัวรอดจากเมดูซ่า พวกเราได้ทำการซ่อนอาวุธและไอเทมไว้ในด่านต่างๆ ซึ่งนั่นจะทำให้นักเรียนสามารถสู้กับเมดูซ่าได้ และหากนักเรียนคนใดกลายเป็นหิน นักเรียนท่านอื่นๆ สามารถนำน้ำยามาแก้คำสาปให้กับเพื่อนที่กลายเป็นหินได้ และน้ำยาจะถูกซ่อนอยู่ในด่านต่างๆ และการทำลายรูปปั้นของเพื่อนที่กลายเป็นหินนั้น จะมีโอกาส drop โทเทมที่จะสามารถชุบชีวิตพวกคุณขึ้นมาได้ และนี่คือสิ่งทั้งหมดที่นักเรียนทุกคนต้องรู้ในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว บททดสอบจะเริ่มภายใน 30 วินาที ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยมีจริงเหรอเนี่ย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าเมดูซ่าน่ะมีจริง
เฮ้ยโอเคฉันเชื่อแล้ว
ฉันต้องขอโทษคุณเอ็นเจด้วยนะคะ แต่เท่าที่ฉันเคยอ่านมา เมดูซ่าเนี่ยถ้าเราไม่สบตา เราก็จะไม่แข็งใช่ไหมล่ะคะ
ถูกแผงเลยล่ะคุณหัวหน้าถือว่าศึกษามาดี
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะไปลองพิสูจน์ดูก่อนนะคะว่ามันจริงไหม
เฮ้ยแบบนั้นจะดีเหรอหัวหน้าห้อง
ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างแรกเลยก็คือฉันจะก้มหน้าลงไปแบบนี้ เพราะตามตำราที่อ่านมาเมดูซ่าแค่ไม่มองตาก็ไม่แข็ง ฮะจริงด้วยสินะคะ แค่ไม่มองตาก็ไม่แข็งแล้วนี่นะโอ๊ยชนอะไรเนี่ย
เอ้ยคุณหัวหน้าชนเมดูซ่าเข้าแล้ว
เป็นเรื่องจริงค่ะ แค่ไม่สบตาก็จะไม่แข็งแล้ว เป็นเรื่องจริง
แย่แล้วล่ะสิจริงอยู่ว่าไม่สบตาโดยตรงแต่หัวหน้าดันมองผ่านตาพวกเราซะงั้นน่ะเฮ้ยหัวหน้ากลายเป็นหินไปซะแล้วเฮ้ยแบบนี้อันตรายชะมัดเลยไม่ใช่แค่สบตาโดยตรงแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเงาสะท้อนในสายตาในน้ำหรือกระจกก็โดนเหมือนกันแบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยนี่นาคุณหัวหน้า แล้วใครล่ะจะเป็นรายต่อไป เฮ้ยไม่มีหรอกรายต่อไปไม่อยู่แล้ว
โอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยคุณหัวหน้าเดี๋ยวพวกเรากลับมาช่วยนะครับเอาล่ะพวกเราหนีกันก่อนแล้วเฮ้ยวิ่งเร็วชิกกี้วิ่งเร็วเพื่อนไม่ต้องบอกก็วิ่งอยู่แล้วเจ๋งวิ่งเร็วไปเลยเฮ้ย เฮ้ยหลงกับทุกคนจนได้นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยถ้าเจอเมดูซ่าขึ้นมาตอนนี้แล้วก็แย่แน่เลยต้องรีบหาทุกคนให้เจอแล้วเฮ้ยหายไปไหนกันนะป่านี่ก็รกชะมัดเฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมัน เมดูซ่านี่นะเฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำเจอจนได้แย่ละสิเฮ้ยถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่า หวังว่าเมดูซ่าจะไม่เห็นฉันนะ
ฉันเจอแล้ว
เฮ้ย แย่ละสิเฮ้ยต้องรีบหนีแล้วสวยแล้วสวยแล้วอย่าตามมาอย่าตามมาแย่ละสิอย่างนี้ตายแน่เลยเฮ้ยต้องรีบวิ่งโดยใช้ต้นไม้เป็นกำบังว้าววิชานินจาคาถานารุโตะโจโจหลบซ้ายหลบขวาซิกแซกฮึบฮึบเฮ้ยไปทางไหนต่อดีเลยเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันอะไรกันน่ะหวายแย่แหละไม่มีเวลาแล้วรีบเข้าไปดีกว่าแอบข้างในนี้หวังว่าจะปลอดภัยนะเมดูซ่าตามมาหรือเปล่านะเฮ้ยนั่นไงแย่ละสิ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเหมือนว่ามันจะไม่เห็นฉันนะ ว้ายไปนู่นแล้วในที่สุดก็รอดสักทีโอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วน่ากลัวชะมัดเสี่ยงตายเกินไปแล้วเอาแหละว่าแต่นี่มันคืออะไรกันนะเป็นทางเดินเข้าไปดูน่ากลัวแปลกๆแฮะเอาแหละไม่มีทางเลือกคงต้องเข้าไปดูซะหน่อยดีกว่า เอ๊ะข้างในนี้มีหลุมอยู่2หลุมอย่างนั้นเหรออ๋อหรือว่านี่คือห้องสมบัติลับอย่างนั้นเหรออาจจะใช่ที่คุณครูโรบอทบอกก็ได้นะอาจจะมีไอเทมที่สามารถเอาไปสู้กับเมดูซ่าได้ในรูสีฟ้ามีกล่องสมบัติอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอเจ๋งเลย แล้วรูสีแดงล่ะมีอะไรไหนดูหน่อยสิอ๋อมีกล่องสมบัติเหมือนกันแฮะและด้านล่างเป็นน้ำเหมือนกันแต่มี2หลุมหมายความว่ายังไงกันนะแสดงว่าจะต้องมีทางใดทางหนึ่งที่ถูกแล้วก็ทางใดทางหนึ่งที่ผิดสินะเอ๊ะแต่ว่าทั้งสองฝั่งก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะพอลองสังเกตดูดีๆแล้วฝั่งสีฟ้าข้างล่างนั่นมันไม่ใช่น้ำนี่นะมันเป็นบล็อกลาพิสอย่างนี้นี่เองฝั่งนี้คงจะเป็นทางหลอกสินะจงใจวางบล็อกลาพิสให้ดูเหมือนน้ำแต่จริงๆแล้วถ้ากระโดดลงไปแล้วก็กระแทกพื้นตายแน่นอนโหแล้วดูเหมือนน้ำชะมัดเลยเอาแหละถ้าทางนี้เป็นทางหลอกทางนี้ก็ต้องเป็นทางที่ถูกต้องสินะโอเคถ้าอย่างนั้นไปกันเลยเฮ้ยจุ๊บว้าว ฮ่าฮ่าฝั่งนี้เป็นน้ำจริงๆด้วยเอาแหละเรียบร้อยลงมาได้แล้วเกือบไปแล้วเชียวไหนดูซิว่าข้างในกล่องจะมีอะไรอ๋อนี่มันดูเหมือนว่าจะเป็นน้ำยาแก้คำสาปกลายเป็นหินสินะโว้เจ๋งเลยอย่างนี้ก็ไปช่วยหัวหน้าห้องได้แล้ว let's go
หายดันหลงกับชิคเก้นซะได้เซ็งชะมัดเลยทำยังไงดีละทีนี้เฮ้ยแล้วทำไมฉันจะต้องมาติดแงกที่นี่อยู่กับนายด้วยล่ะเนี่ย
โอ้ยฉันต่างหากที่ต้องพูดคำนั้นน่ะ
อ๋อเหรอแล้วนายตามฉันมาทำไมเล่า
โอ้ยฉันตามที่ไหนล่ะฉันไม่ได้ตามเธอนั่นแหละตามฉันมาฉันวิ่งหนีของฉันมาอยู่ดีๆ
เฮ้ยพูดมากปากเหม็นนะนั่นแหละเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเอ็นเจหายไปไหนเนี่ย
ฉันยังไม่ตายเฮ้ยเจ็บชะมัดนี่เจ๋งข้างล่างอย่างเจ๋งเลยอ่ะเจ๋งเลยลงมานี่สิเจ๋ง
เฮ้ยเจ๋งอะไรเยอะแยะแล้วเจ๋งไม่ลงไปหรอกนะน่ากลัว
อ๋อเหรองั้นนายก็อยู่ข้างบนไปคนเดียวละกัน
เฮ้ย เฮ้ยถามจริงทิ้งฉันจริงดิเฮ้ยรอด้วยโอเคไปก็ได้ไปก็ได้อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิฉันกลัว
เฮ้ยเอาล่ะนะ หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ฮะ
ใจเย็นช้าก่อนนี่เธอจะทำอะไรของเธอเนี่ยเฮ้ย
นายก็เห็นอยู่ไม่ใช่เรื่องไงว่าฉันกำลังจะกระโดดเนี่ยดูก็รู้ว่าเนี่ยทำมาเพื่อให้เรากระโดดไปชัดๆเลย
เฮ้ยเอ็นเจ
ฮะ
ที่ปลายทางนั่นมีกล่องอยู่ด้วยล่ะ
เฮ้ยจริงด้วยคุ้มที่จะไปแล้วล่ะถ้านายยังปอดแหกอยู่แบบเนี้ยฉันจะนำไปก่อนละกัน
เฮ้ยเอ็นเจถามจริงเธอจะไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ
นายก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปเอามาให้เอง1 2 3เฮ้ยฮึบ ไปต่อเลยละกันอย่า ไอ้หมุนแบบนี้นี่มันของใหม่ฮะแต่ก็ไม่ยากเกินไปยัยฮึบเฮ้ย เน่ฉันมาถึงข้างในแล้วนะ
ว้าวสุดยอดเลยเอ็นเจ
ดูหน่อยสิว่าข้างในนี้มีอะไร ว้าวยังแจ๋วเลย เฮ้ยนายต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันได้อะไรมา
ไหนไหนได้อะไรมาเหรอ
บอกเลยนะว่าพวกเราเนี่ยโชคดีสุดๆนี่ไง
โหย
ชุดเซ็ตเทพยังโหดเลยมีทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าเนี่ยนะของโคตรโหดเลยนะ
ว้าว โหยนี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ ฉันขอลองใส่หน่อยสิฉันอยากลองใส่อ่ะได้ไหมได้ไหม
<laughs> นายจะยืมใส่งั้นเหรอเอาได้สิเอาไปเลยนี่นะนี่แน่
ใช่ใช่ เฮ้ย
โอ้ยเท่สุดๆไปเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างเท่เลยเฮ้ยแล้วฉันกระโดดสูงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยไม่พอนะฉันได้เจ้านี่มาด้วยดูสิ
เอ๊ะ
นี่นะน้ำยาแก้คำสาปใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยไหนไหนขอดูหน่อย
เอานี่เอาไปดู
โห
เฮ้ยฉันนี่เก่งชะมัดเลยอ่ะ
โหมีของขนาดเนี้ยต่อให้เมดูซ่ามาตอนเนี้ยฉันก็ไม่กลัวหรอกฮ่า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 
เอานี่เอามาให้ฉันใส่ได้แล้วนะนายใส่นานแล้วอ่ะ
โหยแป๊บนึงสิเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจ
ว่าไงส่งมาได้แล้ว
เมดูซ่ามานู่นแล้ว
เฮ้ยเมดูซ่ามา
เฮ้ยหนีดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งกลับมาก่อนเดี๋ยวเฮ้ยรอฉันก่อนกลับมาก่อน
ไปแล้วโว้ย หนีเอาชีวิตรอดลาก่อนนะเอ็นเจฉันขอโทษนะ
เฮ้ยเจ้าเจ๋งทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันได้ล่ะเนี่ยเฮ้ยงั้นแบบนี้ก็หมายความว่า ฉันคงไม่รอสินะ เอาละเสร็จไปอีกหนึ่ง <laughs> ไปหารายต่อไปดีกว่า <laughs> น้อยแน่เจ๋งฉันจะฆ่านาย
โอ้โหชุดนี้มันสุดยอดไปเลยเหมือนบินได้เลยฮะเอาล่ะฉันต้องกลับมาที่นี่ก่อนเลยอย่างแรกเฮ้ยหัวหน้า
โอ้เจ๋งนายมาช่วยฉันแล้ว
เอ๊ะหัวหน้าเป็นหินแล้วยังพูดได้เหรอ
ใช่ฉันพูดได้ค่ะถึงฉันจะตัวแข็งอยู่แต่ว่าฉันสามารถพูดแล้วก็ได้ยินทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ
เอ๊ะแบบนี้ก็แย่ละสิไอ้
ว่าแต่ในมือของคุณนั่นน้ำยาอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วแหละหัวหน้านี่คือน้ำยาแก้คำสาปหินยังไงล่ะ
คุณเจ๋งเนี่ยก็เป็นคนดีเหมือนกันนะคะตั้งใจมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อมาช่วยฉันเลยงั้นเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะเพราะฉันอยากจะได้โทเทมก็เลยมาที่นี่นะ
ฮะหมายความว่าอย่างไงอะคะ
ก็หมายความว่าอย่างนี้ไงล่ะ โทษทีนะหัวหน้าฉันต้องการโทเทมคืนชีพนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีโทเทม drop มาเลยอะฮะแสดงว่าฉันโชคร้ายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยโหเอ้ยนึกว่าจะได้โทเทมมาชุบชีวิตตัวเองซะแล้วเฮ้ยเซ็งเว้ยเอาละไปดีกว่าไม่มีโทเทมก็ไม่เป็นไร เอ้ยหลงทางอีกแล้วเซทำยังไงดีนะหาใครก็ไม่เจอที่นี่มันรกชะมัดเลยอยู่คนเดียวแบบนี้มันน่ากลัวชะมัดเมดูซ่าจะโผล่มาตอนไหนอีกก็ไม่รู้อ้ายแย่จังเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเสียงแบบนั้นมันชิคเก้นชิคเก้นใช่หรือเปล่าช่วยฉันด้วย
เฮ้ย รูปปั้นนี่มันเอ็นเจนั่นเธอเหรอ
ช่วยฉันที
นี่จะโดนเมดูซ่าสาปให้เป็นหินไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิเจ้าเจ๋งนะมันทรยศฉันไอ้โมโห
เอ๋
ไม่พอแถมเจ้าหมอนั่นน่ะยังเอาของทุกอย่างที่ฉันหาเจอเอาไปหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นชุดก่อนแล้วก็น้ำยาแก้คำสาปด้วย
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอ็นเจ
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องห่วงนี่ฉันได้น้ำยามา
โอ้ยนี่นายก็โชคดีเหมือนกันนะ
แต่ฉันก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเอาแหละพร้อมนะเอ็นเจฉันจะโยนแล้วนะ3 2 1
เฮ้ยกลับมาเป็นปกติแล้วฉันขยับได้แล้วเฮ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ
ฮ่าฮ่าโอเค
เอาล่ะถึงเวลาที่ฉันต้องไปตามล่าเจ้าเจ๋งและแก้แค้นแล้วทรยศกันได้นะ
หายยังไงก็เถอะออกเดินทางกันต่อดีกว่าเอ็นเจ
ได้เลย
Let's go
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันว่ามาทางนี้นะ ตามสัญชาตญาณแล้วเนี่ยพวกเราคงไม่เจอเมดูซ่าแล้วล่ะ
หวังว่านะ
โอ้ เฮ้ยชิคเก้น
หืม
เน่เน่ฉันหิวแล้วอ่ะฉันกินฟักทองได้ไหมอ่ะหิวไม่ไหวแล้วอ่ะพักก่อนเถอะ
หายยังมีอารมณ์พักกินอีกนะ
อร่อย เรียบร้อยพุงกลางเลย
ว่าแต่เธอสนใจแต่ฟักทองไม่สนใจว่ามันมีกล่องข้างๆบ้างเหรอ
กล่องเหรอเฮ้ยมีกล่องอยู่ตรงนี้จริงด้วย
ก็ใช่นะสิเอาแหละมาเปิดดูดีกว่าเอ็นเจ
แจ๋วไหนดูสิ
มีอะไรบ้าง
โอ้ my god รู้ไหมเนี่ยว่าฉันเจออะไร
เฮ้ยโอ้โหนี่มันดาบสุดเทพนี่นะเอาไว้สู้กับเมดูซ่า
เรามาลองดูกันเถอะว่ามันทำอะไรได้บ้างเอาเลยนะฮึบ
เฮ้ยอะไรอะ
เอาเฮ้ยดาบฉัน
เอาไปนู่นแล้ว
สามเมื่อไหร่อยู่นี่งา
เฮ้ยโถเอ้ยอย่างนี้นี่เองมันเป็นการยิงขึ้นดาบออกไปสินะเจ๋งเลย
ใช่เจ๋งเลย
นี่มันเท่สุดๆไปเลยฮะ
เอาละไปตามหาเมดูซ่ากันเถอะรีบจบเรื่องนี้แล้วฉันจะได้ไปแก้แค้นต่อไง
เฮ้ยเอาหน้าเอาหน้า let's go
Let's go
เอาละในที่สุดก็ได้ออกจากป่าสักท
เฮ้ยีเดี๋ยวนะนั่นมันเจ๋งไม่ใช่เหรอหมอนั่นกำลังวิ่งหนีอะไรอ่ะ
โอ้ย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 เมดูซ่าตามมาแล้วแย่ละสิทำยังไงดีล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันเฮ้ยวัวกับสัตว์ต่างๆกลายเป็นหินไปหมดแล้วแย่ละสิมันกำลังจะสาปฉันให้กลายเป็นหิน เฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยแย่ละสิไม่มีอาวุธไปสู้กับมันด้วยอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยต้องรีบหนีแล้วต้องรีบหนีแล้วเฮ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยไม่มีทางหนีแล้ว
เอาละเหลืออีกกี่คนกันนะ เจ้านี่มันเกะกะจริงๆ เอาละไปหาเป้าหมายต่อไปดีกว่า
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเจ๋ง
เฮ้ยเจ๋งกลายเป็นหินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยเจ้าเจ๋งกลายเป็นหินไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยชิกกี้เอ็นเจช่วยฉันด้วยสิโอ้เอ็นเจฉันขอโทษนะที่ฉันทิ้งเธอไว้อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วฉันเข้าใจแล้วฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนใจแคบอ่ะฉันจะช่วยนายเองชิคเก้นส่งเจ้านั่นมาสิเจ้านั่นน่ะเจ้านั่นไง
อ๋อเจ้านี่สินะ
เอาละอยู่นิ่งๆนะเจ๋งฉันจะช่วยให้นายถูกปลดปล่อยจากคำสาปเองเหมือนเจ้าตัวนี้ไง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่นะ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 
เฮ้ย เฮ้ยเธอจะทำอะไรอ่ะเอ็นเจเฮ้ยโอ้ยฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้จะทำอย่างนั้นกับเธอมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะเธอเข้าใจฉันไหมอ่ะ
ไอ้ไม่ต้องพูดแล้วมาเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองนี่นะ เรียบร้อยแก้แค้นสำเร็จ
ฮะเอาแหละรีบใส่ชุดดีกว่า
เอ้ยรู้สึกมันแปลกๆแฮะแต่ก็สัมผัสได้เลยว่ามีพลัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจ
อะไรอ่ะ
ฉันว่าชุดนั้นน่ะมันตัวใหญ่เกินไปสำหรับเธอนะ
ฉันก็ว่าไม่นะฉันว่าใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
โอ้โหหลวมโคลกขนาดนั้นก็เห็นอยู่ว่าหัวมันไม่ถึงอ่ะเอ็นเจ
เฮ้ยมันเป็นดีไซน์ต่างหากแล้วช่างมันเถอะ
ตลกใช่ไหมเอาล่ะก่อนที่จะไปสู้น่ะเธอต้องใส่เจ้านี่ไว้นะเอ็นเจ
อะไรหรอของกินใช่ปะ
ของกินที่ไหนกันเล่านี่มันผ้าปิดตาต่างหากล่ะเจ้าผ้าปิดตาเนี่ยมันจะช่วยให้เมดูซ่าไม่สามารถสบตากับเธอโดยตรงได้เธอก็จะไม่กลายเป็นหินแต่ถ้าว่านะเวลาเธอใส่เธอก็จะมองไม่ค่อยเห็นแบบนี้แหละรอบๆเนี่ยจะมืดไปหมดเลย
เฮ้ยจริงด้วยเมื่อไปหมดเลยอ่ะ
แต่ว่าก็ยังดีกว่าโดนสาปกลายเป็นหินละนะ
เข้าใจแล้วล่ะเท่านี้ฉันก็จะไม่สามารถแข็งเป็นหินได้เฮ้ยชิคกี้อย่าทิ้งฉันสิ
เฮ้ยฉันล้อเล่นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคนบอกทิศทางของเมดูซ่าให้เธอเอง
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อนั่นเอ็นเจ
ฮะ
เมดูซ่าอยู่ที่ใกล้ๆรังของมัน
เฮ้ยจริงเหรองั้นคงถึงเวลาที่ฉันต้องออกโรงแล้วล่ะยา
เดินตรงไปเลยเอ็นเจทางนั้นแหละถูกต้องแล้ว
เฮ้ยเมดูซ่าตายซะตายซะนี่นะนี่นะ
แบบนั้นแหละเธอทำได้ดีมากอาวุธที่เธอได้มาเหมือนว่าจะรุนแรงมากเลยนะแถมเป็นระยะไกลด้วยแบบนี้ไม่มีทางแพ้แน่
เอ้ยฉันก็หวังไว้แบบนั้นแหละเอ้ยจุกจุกแป๊บนึงไงนี่นะนี่นะเอ้ยเมื่อไหร่จะตายสักที
ปาไปข้างหน้าแบบนั้นแหละเอ็นเจมันอยู่ข้างหน้าเธอปาอีกปาอีก
ป๋าแบบนี้เหรอโดนหรือเปล่า
ต่ำกว่านั้นนิดนึงเอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นะนี่นะ ชากระตัง เมดูซ่าก็ตายแล้ว
เจ๋ง
หัวขาดเลย
เฮ้ย
ฉันถอดผ้าปิดตาได้หรือยังอะ
ตอนนี้สามารถถอดผ้าปิดตาได้แล้วเอ็นเจว้าวสุดยอดไปเลยเธอทำสำเร็จแล้ว
เฮ้ยดูนี่สิว่าฉันได้อะไรมา
เดี๋ยวนะนั่นมันหัวของเมดูซ่านี่นะ
ใช่แล้ว มาลองดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ย
ว้าวดูสิมันอ้าปากได้ด้วยนะ ลองกับเจ้าตัวนี้หน่อยเป็นไง
เฮ้ย
ว้ายกลายเป็นหินไปแล้วอ่ะ
ขนาดตัดหัวออกมาแล้วยังสามารถใช้การได้อยู่เลยเอาแหละกลับไปหาคุณครูโรบอทดีกว่า
ไปไปเอาชัยชนะกัน
ยาฮ
คุณคูรูโรบอทพวกเราเอาชิคเก้นฉันว่ามันแบบว่าแปลกๆนะ
ยินดีต้อนรับกลับค่ะนักเรียนทุกคน
คุณครูโรบอทก็โดนทำให้เป็นหินงั้นเหรอ
ให้ตายเถอะ
นักเรียนทุกคนทำได้ดีมากค่ะ ภารกิจสำเร็จ ผู้ชนะก็คือฝั่งของนักเรียนค่ะ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อทำให้ฉันหลุดพ้นจากการกลายเป็นหินด้วยนะคะ